เอา คลิปนี้ แม่ครัวสิเอาคนชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ท้าถาว่าคนชัยภูมินี่คือแน่นอนแท้ เอา สำหรับผู้รอเลขลับงวดนี้ก็รอซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พ่อสารคาม สูตรหน่วยบนแม่นางนี่ แม่ครัวสิปรับใหม่เพราะว่าของเพิ่นมีสี่ตัวหลักหน่วย แล้วก็ให้พี่น้องเอาไปใส่กับแม่เชียงราย แม่เชียงรายนี่ หลัก 10 หลัก 10 บนของแม่เชียงราย งวดที่ผ่านมาของแม่เชียงรายกับของแม่นางนี่ เข้ากันตัวพี่น้อง จับกันได้ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง ของแม่นางนี่ถ้าใส่เต็มสูตรงวดที่ผ่านมา จะเป็น 59 พี่น้อง แต่ว่าแม่ครัวเอาสองสูตรมาลง คือสูตรหนึ่งสามตัว สูตรหนึ่งสองตัวแม่พี่น้อง แม่ครัวก็เลยเอาว่าเอาตัวชน เพราะว่าเคยออกตัวชนตัวใดออกตัวนั้น รอบนี้ของแม่นางนี่สิเป็นสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยเด้อ หน่วยบน ตัวชนนี่คือ 1 กับ 8 งวดที่ผ่านมาบ่ออก แม่ครัวว่าเดินดีอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ครัวสิลงให้เบิ่งอยู่ รอบนี้สี่ตัวบ่ทันหลุดจักเทื่อ เอา ผู้ใดเข้า ตัวเลขที่เดินดีๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขที่เดินดีๆ เดี๋ยวแม่ครัวสิเอามาสู่เบิ่ง แล้วก็แม่ยโสนี่ก็เข้าหลัก 10 เนาะ แล้วก็เซียนบุรีรัมย์ แม่เพชรบูรณ์ สูตรวิน บนล่างห้าตัวมาครบบนล่างพี่น้อง เข้า 52 แล้วก็สายด่วนเพิ่นก็เข้า 25 คือกัน แล้วก็การฟันธงของคนชัยภูมินี่ก็แม่นคักอีหลี แล้วก็ FC เสลิมน่าจะเป็นวันสองวันนี่ล่ะพี่น้อง FC เสลิมเด้อ กดติดตามไว้พี่น้อง กดรอไว้ คนละหานทรายเพิ่นว่าขอยกธงขาว <laughs> เซียนแจ้งข้อหลุดตัวนี้ สายด่วนกทมของเซียนบรบือ พ่อดาบเซียนระยองยังบ่ทันมาเด้อพี่น้อง เอาผู้ใดโชคหมานกับพ่อดาบเซียนระยอง อ่ะ ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้โชคหมานกับพ่อดาบเซียนระยอง สำหรับเพื่อนให้มานี่กะ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนกุดจับเพิ่นเด่นล่าง 05 052 เอาใจเย็นๆ เดี๋ยวมาอันใดแม่ครัวกะสิฟ้าวเอามาให้เบิ่งเนาะ เอาเซียนบ้านนอกนี่ปานใดเนาะสิมาบาดนี้เนาะ เข้า 52 ตรงๆเลยตัวนี้แหม เซียนบ้านนอกนี่เข้า 52 เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ 59 คันมาเข้า โอ้ เดี๋ยวแม่ครัวสิทักหาลาวอยู่ สิได้สัมภาษณ์ลาวเนาะ หลักร้อยแม่ให้มารอบนี้หลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเจ้าแม่งูจงอางนี่ ยังบ่ทันหลุด เข้าต่องวดอีกแล้ว เอา เดี๋ยวใจเย็นๆ ผู้ใดมาก่อน แม่ครัวลงก่อนเนาะ โอ้ สิได้ทักหาเซียนบ้านนอกตัวนี้ เข้า 52 59 โอ้ ยังบ่ทันได้ทักตอบมาอยู่ ของเซียนบ้านนอกพี่น้อง เอา ผู้ใดรอพ่อดาบเซียนระยองรอเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้แม่ครัวสิมาพามาเบิง เอาแม่เพชรบูรณ์ถ้ามาแล้วแม่ครัวก็สิฟ้าวเอาลงให้สู่เบิง เซียนบุรีรัมย์ งานแม่ครัวแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ติดธุระคือกัน เพิ่นไปอันนั้น เพิ่นไปเฮ็ดงาน <coughs> รับเหมางานต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของผู้ใด คนชัยภูมิ รอตัวเลขฟันธง แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นสิลงล่างให้เฮาพี่น้อง อันนี้สายล่างบ่ควรพลาดเด้อ บ่ต้องเอาไปขึ้นบน แล้วก็เพิ่น <coughs> ฟันบนมา แล้วก็ฟันล่างมาสิ รองวดสุดท้าย คันเพิ่นเด่นบนเด่นล่างมาสิ รองวดสุดท้ายเพิ่นก็สิฟันให้ตัวเดียว บนตัวเดียว ล่างตัวเดียว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แม่ครัวเบิ่งก่อนว่า แม่ครัวอาจจะลงสองสูตรให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นติ๊กมาสองสูตรแล้วอยู่นี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่ง แม่ครัวหาคลิปเพิ่นก่อน เอ้า คลิปใดเพิ่นลงมาว่าหั่น เด่นบนหรือเด่นล่าง 35 งวด หลุดสองงวดว่า โอ้ อยากนอนละไป คือบ่เห็นว่ะ อยู่ไสน้อบาด อ่ะ เห็นล่างก็เอาลงล่างก่อนนี่ล่ะพี่น้อง เด่นมาที่ รอฟันธงเด้อพี่น้องเด้อ รอเพิ่นสิฟันธงให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง สองตัวมาตัวเดียวก็มาตัวเดียว เพิ่นสิฟันธงบนตัวเดียวล่างตัวเดียวเด้อ สำหรับคนชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ รอโค้งสุดท้าย อันใดนอเพิ่น เพิ่นว่ามันเดินมา 35 งวด หลุดสองงวดว่าซั่น เพิ่นส่งไลน์เข้ามาหาแม่ครัว โอ้ เพิ่นเด่น รัฐบาลไทยเด่นบนล่าง อันนี้แม่ครัวสิเอาลงมาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ เด่นบนล่างอันนี้ เพิ่นว่าเก่งว่าซั่น เพิ่นว่า เด่นบนล่าง 7 8 9 อันนี้เด้อพี่น้อง เด่นบนล่าง เพิ่นว่าสถิติมันน่ะติ สถิติ 30 งวด 30 งวด หลุด 3 งวดว่าซั่นเพิ่นว่า เนี่ยเพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเบิ่งนี่ รัฐบาลไทยบนล่าง 7 8 9 มาหนึ่งตัว สถิติ 30 งวด ผิด 3 งวดว่าซั่น เอาเฮาเก็บไว้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของคนชัยภูมิเพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเบิ่ง เนี่ย เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันติดตามกันเบิ่ง แต่ว่าข้างเทิงน่ะเป็นล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นบนล่าง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิ เอา มื้อนี้ดึกแล้วแม่ครัวขอตัวไปนอนก่อน มื้ออื่นจั่งพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ